إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับเกียรติของมนุษย์ ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยานี้นั่นคือการที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจและออกห่างจากการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ในดุนยานี้นั่นก็คือการที่เขานอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเชื่อฟังต่อพระองค์พร้อมกับความรักที่บริสุทธิ์ใจและจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่แหละคือความสำเร็จที่แท้จริงของมนุษย์ในดุนยานี้และคือชัยชนะที่แท้จริงที่เขาจะได้รับในโลกอาคิเราะห์และผู้ใดก็ตามที่เขาสามารถรักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดุนยานี้ได้พร้อมกันกับออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ห้ามปรามพวกเขาได้คนคนนั้นเขาได้รับชัยชนะแล้วและได้รับกับความสำเร็จที่แท้จริงและคนคนนั้นพวกเขาคือคนที่จะไม่มีความทุกข์ใจใดๆจะไม่กลัวอะไรและจะไม่เสียใจเวลาที่ความตายมาถึงอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัสซาบิกูนอัสซาบิกูนอัลลอฮ์บอกและบรรดาผู้ที่รีบเร่งในการทำคุณงามความดีในโลกนี้พวกเขาคือคนกลุ่มแรกที่จะได้เข้าสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกอุลาอิกัลมุกรบูนคนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่จะได้อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีญันนาตินนะอีมพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์สวรรค์เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขความสำราญฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับหน้าที่ของเราในดุนยาคือการปฏิบัติอิบาดะห์ที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุดและอิบาดะห์คืออะไรพี่น้องอิบาดะห์คือทุกๆการงานที่เป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮ์ทุกๆการงานที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำทั้งสิ่งที่อยู่ภายนอกและสิ่งที่อยู่ภายในหัวใจของเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดและรองลงมาจากการปฏิบัติตามคำปฏิญาณทั้งสองของเรานั่นก็คือการละหมาดเพราะว่าการละหมาดนั้นได้รวบรวมการปฏิบัติอิบาดะห์ทั้งการงานที่เกิดขึ้นในหัวใจ และการงานที่ใช้อวัยวะภายนอกร่างกายและผู้ใดก็ตามที่เขาได้รักษาการละหมาดจนกระทั่งวันละหมาดยับยั้งคนคนนั้นให้ออกห่างจากการกระทำความชั่วและสิ่งที่น่ารังเกียจคนคนนั้นเขาได้รับกับชัยชนะที่แท้จริงแล้วอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรอัลลอฮฺบอกแท้ที่จริงการละหมาดนั้นจะยับยั้งจากสิ่งที่น่าเกลียดและจากการกระทำความชั่วและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าอัวลุมายุฮาซะบุลอับดุยะมัลกิยามะติศศอลา สิ่งแรกที่มนุษย์จะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์นั่นคือสิทธิระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการละหมาดฟะอินศอละฮัตศอละฮะซาอิรุอามัลิหากว่าการละหมาดสมบูรณ์การงานอื่นๆของเขาก็จะสมบูรณ์ไปด้วยวะอินฟะซะดัตฟะซะดะกุลซาอิรุอามัลิแต่ถ้าหากว่าการละหมาดของเขานั้นไม่สมบูรณ์เสื่อมเสียการงานอื่นๆของเขามันก็จะพานเสื่อมเสียตามการละหมาดไปด้วยฉะนั้นนะท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านพี่น้องเคยสงสัยไหมว่าการงานอะไรที่เป็นการงานที่ประเสริฐที่สุดพวกท่านไม่อยากรู้หรือพี่น้องไม่อยากรู้หรือว่าการงานอะไรที่ทำไปแล้วจะทำให้พวกท่านได้รับการยกฐานะในโลกอาคิเราะห์จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาลบล้างความผิดให้แก่พวกท่านการงานอะไรที่จะทำให้พวกท่านได้รับกับชัยชนะที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และการงานอะไรที่จะทำให้พวกท่านนั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนั่นก็คือการงานที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราหรือการงานที่ใช้หัวใจของเราเป็นการปฏิบัติเพราะการงานที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรานั้นคือการงานที่ประเสริฐที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหัวใจคือรากฐานคือพื้นฐานของการงานที่เราใช้อวัยวะภายนอกร่างกายท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายลองมองดูสิครับการงานที่เราปฏิบัติอิบาดะห์ที่เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากี่มากน้อยพี่น้องที่เราใช้หัวใจของเราทำไมพี่น้องพวกเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับหัวใจของเราเพื่อที่จะปกป้องหัวใจของเราให้พ้นจากความเลวร้ายให้พ้นจากการปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ของเราให้พ้นจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหัวใจและสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายเพราะเมื่อใดที่เรารักษาหัวใจของเราได้เราก็จะสามารถรักษาและยับยั้งอวัยวะภายนอกร่างกายของเราได้เช่นเดียวกันและเมื่อใดก็ตามที่เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจของเรามากๆนั่นจะเป็นการชำระล้างหัวใจของเราให้สะอาดและจะทำให้การงานของเราทั้งในหัวใจและภายนอกร่างกายได้รับการตอบรับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับพวกเราถูกสั่งใช้ให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการมอบหมายต่อพระองค์ด้วยกับการปรารถนาความโปรดปรานและความดีงามด้วยกับความกลัวและความกลัวก็เกิดขึ้นในหัวใจ กลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสทั้งคำพูดและการปฏิบัติของเราและการยืนหยัดอยู่บนแนวทางอันถูกต้องตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความอดทนด้วยกับความนอบน้อมด้วยกับการชำระล้างหัวใจของเราให้สะอาดให้รอดพ้นจากการเครียดแค้นจากการคดโกงจากการกลับกลอกและการริษยาพวกเราต่างอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความรักที่มีต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์รักอัลลอฮ์รักรอซูลรักในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลรักแล้วก็เกลียดในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลเกลียดและพวกเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์และเรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และศาสนาของพระองค์และต่อคัมภีร์ของพระองค์และต่อบรรดาผู้ปกครองบรรดาผู้ปกครองมุสลิมทั้งหลายและเรามีความบริสุทธิ์ใจต่อบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันและการงานอื่นๆอีกมากมายที่เป็นการงานที่ใช้หัวใจของเราในการปฏิบัติและนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือยอดของอิบาดะห์นี่คืออิบาดะห์ที่สูงส่งที่สุดนี่คืออิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดและจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลายกฐานะให้แก่พวกเรายกเกียรติให้กับพวกเราในสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์และจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาลบล้างความผิดให้แก่พวกเราและพวกเราไม่อยากกระทำหรือพี่น้องในขณะที่พวกเราอยู่ในเดือนอันประเสริฐในขณะที่พวกเราอยู่ในเดือนอันมีเกียรติในขณะที่พวกเราอยู่ในเดือนที่มีความจำเริญพรฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเรายังคงอยู่ในเดือนรอมฎอนฉะนั้นเราจงรักษาคุณงามความดีจงรักษาการปฏิบัติอิบาดะห์ให้มากๆเพราะในขณะนี้ผ่านมาแล้วตั้ง23วันการงานของเราที่เป็นคุณงามความดีมีมากในขณะที่เราทำในสิ่งที่มาลบล้างความผิดของเรามากเช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะต้องรักษาการงานของเราเราจะต้องรักษาผลบุญในสิ่งที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ในเดือนรอมฎอนอย่าให้มันลดลงไปอย่าให้มันเป็นโมฆะหรือสูญสลายไปท่านพี่น้องครับการทำความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่จะมาลบล้างความชั่วที่เราทำเอาไว้เช่นเดียวกันการทำความชั่วก็จะเป็นสิ่งที่จะมาลบล้างความดีที่เราเคยกระทำเอาไว้หรือไม่มันก็จะทำให้ความดีที่เราเคยทำนั้นหายสิ้นหมดไปและเป็นโมฆะและไม่เหลือสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลยฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงรักษาคุณงามความดีให้มากๆท่านทั้งหลายจงรักษาการงานที่พวกท่านปฏิบัติเอาไว้ในเดือนรอมฎอนและจงรักษาผลบุญที่ท่านทำเอาไว้อย่าให้มันต้องสูญสลายอย่าให้มันต้องถดถอยและลดน้อยลงไปและจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดชีวิตของพวกท่านไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ในเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนรอมฎอนจากไปแล้วก็ตามมีคนถามท่านบิชอัลฮาฟี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นหนึ่งในบรรดาตาบิอีนท่านตายในปีที่72ฮิจเราะห์ศักราชมีคนถามกับท่านบอกว่าอินนะกอมันยะบุดูนัลลอฮะฟีรอมฎอนฟะอิซาซะฮะบะอินกอตอูท่านครับมีคนกลุ่มหนึ่งพอเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เฉพาะเดือนรอมฎอนพอเดือนรอมฎอนจากไปแล้วพวกเขาก็หยุดจากการปฏิบัติอิบาดะห์เหมือนที่เขาเคยปฏิบัติในขณะที่มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนท่านบิชอัลฮาฟีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าบิซัลกอมช่างเป็นกลุ่มชนที่ชั่วช้าเหลือเกินลายะริฟูนัลลอฮะอิลลาฟีรอมฎอนซึ่งพวกเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ นอกแต่เดือนรอมฎอนเท่านั้นแปลว่าพวกเขารู้จักอัลลอฮ์ปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงแค่ในเดือนรอมฎอนเพียงเท่านั้นในขณะที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกันยะกีนและเจ้าจงเคารพพระเจ้าของเจ้าจนกว่าความตายจะมาถึงและท่านทั้งหลายจงยืนหยัดอยู่บนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสนาที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัยศาสนาที่อัลลอฮ์ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างมาเป็นผู้สอนมาเป็นรัศมีมาเป็นทางนำอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์แท้ที่จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราคืออัลลอฮ์ซุมมัสตะกามูและกล่าวเพียงอย่างเดียวหรือเปล่าพี่น้องไม่พี่น้องพวกเขายืนหยัดยึดมั่นอยู่บนสิ่งที่เขากล่าวแปลว่าปฏิบัติตามในสิ่งที่เขากล่าวเอาไว้และยังคงยึดมั่นตามสิ่งที่เขาเชื่อและสิ่งที่เขาปฏิบัติฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนคนเหล่านั้นเมื่อมาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณของเขามาลาอิกะฮ์จะกล่าวกับพวกเขาบอกว่าพวกเจ้าอย่าได้กลัวพวกเจ้าอย่าได้เสียใจเพราะคนเหล่านั้นจะไม่มีความกลัวใดๆและจะไม่มีความเสียใจใดๆอัลลอฮ์บอกอุลาอิกะอัศฮาบุลญันนะติคอลิดีนะฟีฮาญะซาอัมบิมากานูยะอ์มะลูนชนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาคือชาวสวรรค์และพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลนั่นเป็นรางวัลเป็นการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้เคยปฏิบัติเอาไว้ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุม ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله مجيب الدعوات خالق الأرض والسماوات أحمد ربي وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الصمد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير من تقرب إلى الله بالطاعات اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานแก่พวกท่านอัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานเนียมะห์อันมากมายให้แก่พวกท่านในเดือนรอมฎอนด้วยกับการปฏิบัติคุณงามความดีอันมากหลายเพื่อที่พวกท่านจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายอย่าได้แลกการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์กับการเชื่อฟังต่อชัยฏอนเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะลาตุบติลูอะมาละกุมอัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และพวกเจ้าทั้งหลายจงเชื่อฟังรอซูลและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ทำให้การงานที่พวกเจ้าปฏิบัตินั้นเป็นโมฆะมาลายไม่ได้รับการตอบแทนแต่อย่างใด ทำไมพี่น้องเพราะชัยฏอนในขณะที่พวกเราอยู่ในเดือนรอมฎอนตัวร้ายๆมันถูกล่ามตรวนในเดือนรอมฎอนมันไม่สามารถที่จะล่อลวงมนุษย์เหมือนในขณะที่พวกเราอยู่นอกเดือนรอมฎอนแต่ในขณะที่พวกมันอยู่ในเดือนรอมฎอนมันมีความแค้นและเมื่อใดก็ตามที่เดือนรอมฎอนหมดไปความแค้นที่มันเก็บเอาไว้ในเดือนรอมฎอนมันจะมาล่อลวงมนุษย์มันจะพยายามที่จะกระเซ้ามันจะพยายามที่จะกระซิบกระซาบมนุษย์ให้กระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์มันต้องการที่จะให้ผลบุญที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ในเดือนรอมฎอนหมดไปไม่มีคุณค่าไม่ได้รับความดีงามใดๆฉะนั้นท่านทั้งหลายจงให้มันหันหลังกลับไปในสภาพที่ท้อแท้หันหลังกลับไปในสภาพที่ไม่สามารถล่อลวงอะไรพวกท่านได้และนั่นแหละเป็นการรักษาคุณงามความดีของพวกท่านและอย่าได้ปล่อยให้ความดีของพวกท่านที่เคยทำเอาไว้ในเดือนรอมฎอนกลายไปเป็นเหมือนกับ ฝุ่นเหมือนกับผงธุลีที่ปลิวว่อนอยู่ในอากาศอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่า วะมัยยัตตะคิดิชชัยฏอนะวะลียันมินดูนิลลาห์และผู้ใดก็ตามที่เขายึดเอาชัยฏอนเป็นที่รักแปลว่าเชื่อฟังมันปฏิบัติตามมันตามการกระซิบตามการล่อลวงของมันโดยที่เขาไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามไม่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺบอกฟะกอดคอซิรคุสรอนัมมุบีนาแท้ที่จริงคนคนนั้นได้ขาดทุนและเป็นการขาดทุนอย่างชัดเจนอัลลอฮฺบอกยะอีดูฮุมวะยุมันนีฮิมเพราะว่าชัยฏอนนั้นมันจะให้คำสัญญากับคนเหล่านั้นชัยฏอนนั้นมันจะทำให้คนเหล่านั้นเพ้อฝันวะมายะอีดูฮุมุชชัยฏอนุอิลลากุรูรอแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกให้เรารู้ถึงความจริงไว้อย่างหนึ่งบอกว่าและชัยฏอนมันจะไม่ล่อลวงและชัยฏอนมันจะไม่สัญญามันจะไม่ทำให้พวกเขาเพ้อฝันแต่อย่างใดและสิ่งที่มันทำให้พวกเขาสิ่งที่พวกมันสัญญากับคนเหล่านั้นนั่นเป็นเพียงการล่อลวงนั่นเป็นเพียงคำสัญญาที่หลอกลวงจากบรรดาชัยฏอนทั้งสิ้นฉะนั้นอย่าได้เชื่อฟังมันอย่าได้ปฏิบัติตามมันเพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือสิ่งที่จะทำลายมันคือสิ่งที่จะทำให้ผลบุญที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ในเดือนรอมฎอนลดน้อยลงไป إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.